กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมเกมใหม่น่าเล่นนะฮะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเหมือนอ่า อ่า Cookie Run Kingdom นะฮะนี่ แต่ตัวละครแปลกมากไม่รู้ว่าเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรหรือว่าเขาจงใจจะทำตัวละครแบบนี้นะฮะ คล้ายๆกับ Cookie Run นะมีการพัฒนาบ้านนะ ทำนู่นทำนี่ quest นะฮะ เป็นเหมือนกึ่งกึ่ง idle ด้วยซ้ำไปนะแล้วก็มีตัวละครนะผมเนี่ย แจกตัวแท้งกับตัว damage มานะผม ตัวละครแปลกมากนะฮะ เออ <laughs> แต่มันก็โอเคอะนะครับ ก็น่าเล่นเลย นี่ครับผม ก็เข้ามาตอนแรกก็จะเป็นนี่เลยนะวิ่งเข้ามาก็ อันนี้เป็นไฟล์ apk นะครับผมเนาะ เนี่ยเหมือนจะเหมือน Cookie Run เลยนะมีบ้านนะมีการพัฒนาฟาร์มนะ เห็นไหมอันนี้ก็แจกตัวละครนะ นี่เป็นตัวเวทนะ ตัวละครก็แปลกดีนะผมก็งงๆ <laughs> น่าจะเป็นการ์ตูนฝรั่งหรือเปล่าวะ อืมก็น่าน่าสนใจนะ อ่ามันจะตีเองแล้วก็รอรอคอยใช้ ulti นะผม นี่เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะมีอ่า auto เนาะ นี่จะมีแท้งฮะจะมีดาบ damage แล้วก็จะมีเวท นี่ประมาณนี้ครับผม น่ารักสดใส แต่ตัวละครมันก็แปลกๆดีนะเหมือนแนวฝรั่งนะเหมือนการ์ตูนฝรั่ง นี่นี่ก็กลางโล่นะผม เจอกับบอสนะ เรียบร้อย ก็ได้เพชรได้ดาวได้นี่ไปน้องเงินไป อ่าเหมือน Cookie Run ไหมฮะคล้ายๆไหม ผมเห็นแล้วว่าอุ้ยเกมใหม่มาแม่งคล้าย Cookie Run เลยว่ะ นี่ครับผม ก็กดกุญแจในการ อัปเกรดนะฮะ อันนี้เป็นฟาร์มนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดะนะฮะก็จะได้เพชรไปนะผมอ่า ทีนี้มันก็ให้ไปที่ story เฮ้ย อ๋อเก็บฟาร์ม เสร็จปุ๊บมันก็จะให้เรามานะฮะเปิดกาชา นะฮะ ทุกคนน่าจะได้เหมือนกัน อ๋อ สร้างฐานกาชานะแล้วก็เคลม นี้ได้ใบกาชามาหนึ่งใบ อ่าก็ไปเปิดกาชาผม ใบกาชาหนึ่งใบนี้นะฮะ จะได้ตัวแจกเหมือนกันหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ธนู ธนู ชัวร์ นั่นไงเหมือนทุกคนนะฮะ อ่าโอ้กาชาแพงนะสามพันเพชร เก็บได้ทีละยี่สิบเปิดสามพันเพชรตายไปดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น quest นะฮะ chapter หนึ่งเรียบร้อย ผ่านนะครับผม ไหมได้ร้อยเพชรได้อันนี้มาอีกร้อยอันได้เงินอีกห้าร้อย ต่อไปเกมเขาก็จะแนะนำนะ ให้เราไป play นะฮะ ก็คือเล่นโหมด ด่านนี่เองนะผม ก็น่าเล่นดีนะ เออ ภาพสวยดีแต่ตัวการ์ตูนแปลกๆดีนะฮะ <laughs> แปลกแหวกใหม่ auto ได้นะฮะเอาตัวเอาตัวละครลง auto ได้ นี่ก็จะมีตัวละครฝฝั่งขวามือเอาลงได้เหมือนกัน นะแต่ว่าจัดสี่ตัวนี้เขาว่าน่าจะเจ๋งสุดแล้ว แทงแล้วก็มีอ่าเหมือนดาบ สองตัวหน้าเนาะ ตรงกลาง support ธนู support หลังนะฮะ ปึ๊บ อ่า โอ้ฟันแรงด้วย อันนี้ก็กลางโล่ โอเค อันนี้ก็ใช้เวทนะครับผม ตั้มนะธนู โอ้ธนูยิงเหมือนยอนเลยครับทะลุแถวหลังเลย <laughs> อ่านี่เรามีอ่าตัวละครเรา เดี้ยงไปหนึ่งคนนะฮะ อ่าต่อไปก็เพลย์ อ่าตอนนี้ก็ยังมีลงได้แค่สี่ตัวนะครับผม ก็สู้ต่อ ฉากก็มีมิติดีนะมี ใบไม้ร่วง ไม่แข็งเกินไปนะผม ตัวเกมก็ยังไม่ให้เราอัปเดตนะก็ยังใช้สี่ตัวนี้ก็ยังผ่านด่านได้ อ่าถ้าไม่ตายครับใส่ไปโบะ โบะ โอเค เวฟสามก็ยิงไป ขาดอย่างเดียวตัวฮิวไม่ไม่แจกมาเนาะตัวฮิว อ่าแต่ก็ยังผ่าน ถึงจะมีตัวละครตายหนึ่งตัวก็ยังผ่านนะนี่ นะ ไม่มีดาว อันนี้เป็นสายดาบสายธนูยิงระยะไกลอันนี้สายแท้งอันนี้สายเวทมนต์นะครบ สี่ตัวเลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็ได้ของรางวัลไป โอ้เปิดแพ็คหนึ่งสามพันเพชร แต่ว่าเราได้ทีละยี่สิบ กลับมาที่เมืองนะฮะก็จะให้เราไปสร้างบ้านนะฮะของศัตรูนะเอ้ยของเราเองครับผม สร้างบ้านของเราเอง เอาคนงานออกมานะผม อ่า แล้วก็ให้กดตรงนี้ อ่าจะได้อ่าเหรียญสีฟ้านะฮะ นี่ มันให้ทำอะไรแล้วไปทำนะผมแล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวละครแล้วนะฮะอ๋อสีฟ้านี่คือเอาไว้อัพ เลเวลนะฮะคุกกี้รันดีๆนี่เองนะฮะใช่ไหม power ขึ้นมาแล้ว เป็นเลเวลเจ็ดเอาสิบเลย อ่าเพราะอยู่แถวหลัง ถ้าอยากได้ skill เพิ่มมันก็ต้องไปหาอ่า อ่าหินสีม่วงมานะครับผม เข้าปะก็เอาแท้งซะด้วยนะฮะเอายินสักหน่อย แท้งก็ห้าก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้ชอบตายบ่อย ก็เอานี้สักห้า อ่า แล้วก็เอานี้สักห้า จอมเวทของเรา สิบไปเลยปะจะแรงแรง ได้แค่นี้ครับผม อ่าไป นี่ chapter สองเสร็จสมบูรณ์แบบนะฮะ อ่าก็แจกกล่องของรางวัล ก็ใช้ได้นะ เล่นไปเรื่อยๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าหลังๆเนี่ยจะ รอแบบเหมือนคุกกี้รันไหมนานนานอะไรเงี้ยต่อไปมีบ้านสองหลังนะครับผม ก็เอาคนงานไปสร้าง อันนี้ไม่รู้แท่นอะไรนะฮะ ก็ทำตาม เอ็น พี ซี แนะนำดีที่สุด อ่า ก็เอาอันนี้ อ่า อ๋อมาฟาร์มอันนี้ ต้องหาหินสีม่วงนะฮะ นี่ไงเอ้ยใช่ไม่ใช่ เอาไว้อัพขั้นนะฮะตัวละคร น้ำยา ไม่รู้คือน้ำยาอะไรนะฮะ แต่ที่รู้คือ อ่า ต้องอ่าผลิตฝั่งนี้ด้วย ไม่รู้ผลิตขวดน้ำยาเอาไปทำอะไรได้นะฮะ ก็คือต้องผลิตอันนี้ด้วยเนี่ย ฟาร์มน้ำน้ำยาเนี่ย ต้องใช้อันนี้กับอันนี้โอ้โห ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันอัปเดต ก็มารับของตรงนี้ก่อนนะฮะสามพัน วันที่เจ็ดแจกตัวนี้นะครับผมนักฆ่านะฮะ ถ้าแจกอย่างนี้แล้วเราก็อัพฮีโร่ได้นี่หว่าเนี่ย อัพให้แท้งเป็นสิบไปเลย เนี่ยครับผมจะอัพได้ต้องมีน้ำหินสีม่วงอันนี้นะฮะต้องไปหา อัพไปก่อน อ่าเลเวลสิบนะฮะ skill จะเก่งขึ้นก็ต่อเมื่อนั้นเนาะ อันนี้ใครวะ ตัวฮิวเหรอ All Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองไปใช้ดูดิ เหมือนตัว buff นะฮะ อ่ะอันนี้เราก็เก็บของ เก็บของน้ำยา อ่าตอนนี้บ้านจะให้สร้างเพิ่มไหม ยังนะฮะเราก็ไปเล่นก่อน อ่าตอนนี้เราก็ถึงด้านหนึ่งขีดสามใช่ไหม ลงได้เพิ่มหรือเปล่าหนึ่งตัว อ่า นี่ครบทีมแล้ว มี sup damage มี damage มีเวท มี damage ดาบนะ มีแท้ง ก็อย่าเพิ่งใช้ skill ก็ได้นะ เดี๋ยวรอใช้ตัวเนี้ย ทำน้ำซุป buff ขึ้นมา buff เอ ที เค ใส่ wave สุดท้าย อ่ะ buff ช้ามาก อ่ะ buff ไป นี่ฮะ buff ดาบทุกคนนะฮะโจมตีเลยตอนนี้ นี่ skill หมู่เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะฮะใครชอบแนวคุกกี้รันนะฮะแต่ เป็นการ์ตูนฝรั่งแบบนี้จัดไปเลยนะฮะ น่าเล่นอยู่นะ แต่มันรำคาญตรงที่ต้องฟาร์ม ทำบ้านนะฮะเออประมาณนั้น อันนี้คูณสองได้ยังคูณสองได้แล้ว auto ได้เลยนะฮะ นี่นะครับปล่อย auto ไป เนี่ยพอ auto ได้แล้วก็สบายแล้วนะฮะ นะ ไอตัว buff น้ำซุปนี่คือ buff wave สุดท้ายพอดีเลย นะ โอ้โหฝนฟ้าคะนองนะฮะพายุมาเฉยเลย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครอยากเล่นลิงก์โหลดใต้คลิปนะไฟล์ เอ พี เค นะฮะเฉพาะ เอ พี เค iOS หมดสิทธิ์นะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยทุกท่านนะขอบคุณมากทุกคนที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ